บางทีคุณอาจไม่รู้ทุกปีอัตราผู้สูงอายุที่มีปัญหาข้อต่อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาก หากไม่ได้รับการรักษาและวินิจฉัยอย่างทันทีอาจทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายได้มากมาย แต่เราสามารถป้องกันและลดความชราของข้อต่อได้ โดยการเสริมสารออกฤทธิ์สำหรับกระดูกและข้อ การเสริมการหล่อลื่นข้อต่อด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม จะช่วยลดความรุนแรงของอาการต่างๆ เช่น ข้อตึงปวดและไม่สบายตัว แคลซีเป็นสารอาหารที่ขาดไม่ได้สำหรับกระดูกหากไม่ได้รับการเสริมแคลซีในปริมาณที่เพียงพอความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนจะสูงมาก สารออกฤทธิ์เสริมแคลซีที่ดีที่สุดจากธรรมชาติคือ AquaminF AquaminF มีแคลเซียมมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีเมจิมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ พร้อมด้วยสารอาหารอื่นๆอีกมากมาย เมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์ที่มี AquaminF ไม่สามารถไม่พูดถึง Dulyn Sure ได้ Dulyn Sure แคลซี เอ็น ไอ อี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พิน ซี เอ โอ คัง Type สอง คอลลาเจน วี เอ Nano Calcium D สาม K สอง ให้ผลดีมากสำหรับกระดูกและข้อต่อของคุณแทนที่จะเสริมสารออกฤทธิ์เพียงอย่างเดียว เริ่มดูแลสุขภาพตั้งแต่วันนี้ด้วยการรับประทานอาหารที่เหมาะสม และการออกกำลังกายที่เหมาะสม